ต่อจากเมื่อกี้นะคะ ไม่ทราบว่าใครแกล้งหรือเปล่า เพราะอยู่ๆก็ดับลงไปนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าจิตไม่เป็นกลางก็รู้ว่าจิตไม่เป็นกลาง อย่างเช่นว่าเสียงที่ก็มากระทบนะคะ แล้วก็เขาตำหนิติเตียน เราก็โกรธ ความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ จิตไม่เป็นกลางก็รู้ว่าจิตไม่เป็นกลางนะคะ เพราะว่าไม่ชอบนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเป็นเสียงที่เข้ามากระทบเรา อุ๊ย สาธุ อนุโมทนาสาธุ เผยแผ่ธรรมะอีกแล้ว ให้ธรรมะเป็นทานนะ เขายินดีกับเราด้วย จิตไม่เป็นกลางเช่นกันคือชอบ ฟู จิตฟูเลย เพราะว่าเขาชมเรานะคะ แล้วก็เขาสาธุอนุโมทนาด้วย เขาได้บุญ เราก็ได้บุญนะคะ ก็คือได้บุญทั้งคู่ แต่ว่าถ้าเกิดจิตเราวางเฉยได้ ก็คือกระทบปุ๊บ นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกกระเด็นไปเดซิเบล <laughs> ก็คืออันนั้นสมมุตินะ ก็คือกระทบที่หูปุ๊บนะคะ เสียงเข้ามากระทบปุ๊บ แล้วดับปั๊บเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยก็คือเท่ากับว่าจิตเป็นกลางนะคะ แล้วก็วางได้ ก็คือจะไม่สนใจว่า จะชมหรือจะติ ไม่ว่าจะนินทาหรือว่าจะว่าร้ายหรือว่าจะชมจะชื่นชมจะสรรเสริญหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็กระทบปุ๊บ เราก็รู้ปั๊บ แล้วก็วางเลยนะ ตัวนี้คือรู้ทิ้ง รู้วาง ว่างได้ ตรงนี้แหละค่ะ ที่บอกว่าพ้นทุกข์นิพพานแล้วนะ ก็คือพ้นในปัจจุบันเลยนะคะ ทันทีที่เราผู้รู้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ผู้รู้เกิดขึ้นคือรู้ว่าสภาวะตรงนี้มากระทบแล้วก็ดับไปนะคะ เขาเรียกว่าสักแต่ว่าได้ยินตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้คือสักแต่ว่าได้ยินนะคะ แล้วถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วก็คือ สิ่งที่เข้ามากระทบเนี่ยทวารหกทั้งหมดเนี่ยหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสักแต่ว่าตัวนี้คือตัวนี้ที่บอกนะคะ คือเขากระทบไม่ว่าจะกระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็คือวางรู้วางรู้วาง ก็คือเวกขาได้วางเฉยได้ปิดเป็นกลางได้ตัวนี้แหละที่ดิฉันบอกนะคะ พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ก็เมื่อกี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนี่เลยต้องถ่ายทอดสดคือต้องต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานก็ดีเหมือนกันมันสั้นพอมันสั้นปุ๊บมันก็จะ ลงลายได้ลงอะไรได้ แต่ถ้าเกิดยาวไปเดี๋ยวก็ เข้าไลน์ก็ไม่ได้ด้วยเข้านุ่งก็ไม่ได้ด้วย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเราสร้างบุญบารมีนะ มันไม่มีบารมีไม่เกิด ไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยเพราะเทคนิคหรือว่าเพราะอะไรก็แล้วแต่นะเพราะดิฉันเนี่ยไม่ถนัดในเรื่องเทคนิค ถนัดอย่างเดียวคือ ผู้รู้ <laughs> รู้อย่างเดียวค่ะ แค่รู้พอนะคะอย่างอื่นก็ช่างมันหนอช่างมันหนอไป ดิฉันใช้ยุบหนอพองหนอด้วยนะ ก็คือควบคู่กันไป เพราะว่ามาจากพองยุบนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชอบมากก็คือจิตตานุปัสสนานะ ตัวนี้เริ่มฝึกแล้วก็เริ่มชอบ แล้วก็ตัวนี้ อันดับแรกเลยก็คือได้มาจาก ผู้รู้ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มาจาก YouTube เลย ได้มาจากการปฏิบัติธรรม แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเล่าให้ฟังนะคะ แบ่งปัน ขับรถอยู่ ก็ภาวนาอยู่อริยบทย่อยนี่แหละ ก็คืออริยบทย่อยภาวนาอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มันเหนื่อยมาแล้วมันไม่เห็นจะก้าวหน้าเลยอะไรเงี้ย ก็แบบจิตเรามันก็ อยู่ๆมันก็มีเสียงออกมาบอกว่า ก็คือดิฉันจะนับถือเสียงนี้แต่ต้องดูก่อนนะว่า ไม่ใช่ทุกเสียงนะต้องมีปัญญาแยกแยะด้วยนะแต่เสียงนี้บอกว่า ผู้รู้อยู่ที่ตัวเอง อะไรนะ เพราะเราไม่เคยได้ยินเสียงเลยนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ยินเสียงอะขับรถอยู่นะก็ภาวนาด้วยผู้รู้อยู่ที่ตัวเองแล้ว ผู้รู้อยู่ที่เราเอ๊ะยังไงมันคืออะไรคำว่าผู้รู้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วเสียงนั้นก็คือรู้ว่าเราสงสัยแล้วรู้คือรู้ด้วยนะบอกเราแล้วก็รู้ด้วยว่าเราสงสัยแล้วแล้วก็เหมือนก็แต่ก็ไม่อธิบายก็ยังบอกว่าผู้รู้อยู่ที่ตัวเน้นอยู่ว่าผู้รู้อยู่ที่ตัวเรา เน้นอยู่สองคำเน้นสองเฮ้ยเราก็มันคืออะไร ครั้งแรกในชีวิตหรือไม่เคยได้ยินเลยอะ ไม่เคยฟัง YouTube ไม่เคยอะไรเลยนะอันนั้นแต่นานมากแล้วนะอันนั้นหลายปีแล้วนะหลายปีหลายปีมากแล้ว แล้วก็ ไอ้คำว่าผู้รู้มันคืออะไรนะตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นปฏิบัติพองยุบอยู่อย่างเดียวตอนนั้นพองยุบอย่างเดียวเลยก็คือเวลากำหนดก็จะใช้ อิริยาบถย่อยคือลงหนออย่างเช่นขับรถหนออะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะอะไรแล้วก็ลงหนอหมดเลยอันนี้จะมีบัญญัติ ก็คืออิริยาบถย่อยนี่ภาวนาตลอดนะภาวนาเหมือนกันแต่ว่า มันก็เผลออยู่ตลอดแต่ว่าก็คือตรงนั้นนี่คือยังไม่แบบไม่หนักหน่วงยังไม่แบบไม่เน้นอะไรมากระยะหลังอ่ะพอมาเจอใน YouTube ว่าผู้รู้คืออะไรคือเริ่มศึกษาเริ่มเข้าใจตรงเนี้ยแล้วพออ้อ แล้วก็พอเข้าใจมากขึ้นแต่หลวงปู่ก็ยังสอนอยู่นะยังอยู่ห่างๆคือดูว่าเราเนี่ยสามารถไหมแล้วก็ดูว่าเราเนี่ยเข้าถึงตรงนั้นไหม อาจารย์ของดิฉันอีกองค์หนึ่งนะอันนี้หลวงปู่จริงๆนะอันนี้มีชีวิตอยู่นะแต่ว่า ท่านบอกว่ามันเป็นธรรมะสอนเราในขณะที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยธรรมะจะมาขึ้นมาสอนเราเองจะขึ้นมาสอนเราเองท่านก็จะพูดในลักษณะนั้นเพื่อจะได้ให้ไม่ให้เรางมงายนะ นี่ดิฉันก็เลยต้องบอกท่านทุกท่านว่าอย่าเชื่ออะไรง่ายๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นปัจจตังพึงรู้ได้ด้วยตัวเองสิ่งเหล่านี้นะต้องเฉพาะตนเท่านั้นนะเฉพาะตนเพราะฉะนั้นอย่าไปก๊อปปี้ใครคุณไม่สามารถหรอก มีคนพยายามก๊อปปี้ดิฉันแล้วเป็นเธอนะอะไรเงี้ยไม่สามารถบอกได้เลยว่าคุณไม่สามารถเพราะว่าดิฉันสะสมมาแล้วก็แตกต่างกันนะต่างคนต่างสะสมมาแตกต่างกันคุณไม่สามารถแน่นอน 100% นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นิดนึงนะว่าอย่าพยายามทำอะไรให้ปฏิบัติในแนวของตัว เอาแนวดิฉันไปปฏิบัติได้แต่ว่าให้เป็นตัวเองใช้สภาวะตนเองอย่าใช้สภาวะของดิฉันเพราะคุณทำไม่ได้เพราะว่าสภาวะใครสภาวะมันธรรมะน่ะนะเพราะว่าอย่างเช่นดิฉัน ฉันวางได้แต่คุณวางไม่ได้แล้วคุณบอกว่าคุณวางมันเป็นการโกหกตัวปลอมเลยตัวปลอมชัดๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้คุณจะไม่พ้นทุกข์เลยแต่สิ่งที่ดิฉันได้มันเป็นปัญญาของดิฉันไม่ใช่ปัญญาของคุณนะก็ฝากไว้สำหรับตัวปลอมทั้งหลายนะแล้วก็ ใช้ปัญญาของตัวเองเผลอเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่อะไรฉันให้อโหสิกรรมให้หมดแหละ เพราะฉันเข้าใจนะว่าคนบางคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือยังไม่เคยหรือไม่รู้เลยก็จะแบบว่าเหมือนอยากก๊อปปี้คนอื่นเหมือนอยากทำอะไรเงี้ยเข้าใจแต่ว่าใช้สภาวะตัวเองมันจะได้เป็นปัญญาตัวเองแล้วตัวเองจะได้พ้นทุกข์ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่พ้นทุกข์ถ้าคุณไปนั่งก๊อปคำพูดชาวบ้านเขานะพูดตามใครมันก็พูดได้นะใช่ไหมพูดตามพระพุทธเจ้ายังพูดได้เลยแต่ว่าต้องปฏิบัติพระพุทธเจ้าเน้นเรื่องการปฏิบัตินะปริยัติปฏิบัติวิเวกนะต้องปฏิบัตินะถ้าไม่ปฏิบัติไม่มีทางแล้วการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่การพูดอย่างเดียวต้องทำการกระทำนะเจตนาคือกรรมนะการกระทำตัวนี้สำคัญมากที่สุดแล้วถ้าคุณมีเจตนาเป็นอกุศลนะไม่มีทางนะเพราะว่าการปฏิบัติธรรมต้องมีเจตนาที่เป็นกุศลต้องเป็นกุศลกรรมเท่านั้นนะละอกุศลกรรมในจิตนะละอกุศลกรรมในใจละความชั่วให้ได้ทำความดีและสร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตัวนี้เท่านั้นนะ จิตมันถึงจะผ่องใสเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ศีลห้าต้องบริสุทธิ์ถือศีลให้เป็นพื้นฐาน อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะก็จะพูดก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ ช่วงเช้าก็จะพูดแบบนี้นะแต่ว่ามันเป็นการเตือนตัวเองแล้วแบ่งปันก็คือเป็นการแบ่งปันเท่านั้นอย่าคิดมากถามว่าปฏิบัติที่ไหนก็ที่กายกับใจนะคะดิฉัน